ผมอยากจะบอกว่างานคริสต์มาส เป็นเรื่องราวของเสียงเพลงเรื่องราวของของขวัญเรื่องราวของความสุขและความยินดีและเป็นเรื่องราวที่มีอะไรที่มากกว่านั้น เพราะว่าเป็นเรื่องราวของเจ้าของงานวันคริสต์มาสนั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ งานคริสต์มาสของคริสตจักรของเรานะครับ เรามีข้อความที่บอกว่า Light in the darkness ความสว่างในท่ามกลางความมืด นี่คือเรื่องจริงครับคนเราอยู่ในความมืดเราต้องการความสว่างสังคมอยู่ในความมืดสังคมต้องการความสว่างและในวันนี้ครับเมื่อเรามาอยู่ร่วมกันที่นี่เราได้รับรู้แล้วว่าองค์พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิดมาแล้วพระองค์มาพร้อมกับแสงสว่างที่อยากจะมอบให้กับท่านทุกคนเป็นของขวัญนะครับรวมถึงพี่น้องคริสเตียนด้วยครับเรามาฉลองวันคริสต์มาสในทุกปีทุกปีเราไม่ได้เพียงแต่มาเพื่อเราจะลุ้นว่าเราจะได้รางวัลอะไรตอนเราสอยดาวนะครับแต่เรามาเพื่อเราจะยืนยันในใจของเราว่าเราได้รับของขวัญชิ้นสำคัญนั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตของเรา ผมเองก็รู้จักพระเจ้ามานานพอสมควรนะครับ เกือบ33 ปี กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็ครบ33 ปี ผมรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูมาตั้งแต่ผมจำความได้เลยเพราะผมเรียนโรงเรียนคาทอลิกอัสสัมชัญบางรักผม จำความได้พร้อมกับถ้ำพระกุมาร คือมีพระกุมารเยซูพร้อมกับงานเลี้ยงฉลองคริสต์มาสแฟร์ของโรงเรียนความสนุกสนานแล้วมันก็จบอยู่แค่นั้นทุกปีทุกปีเรื่อยมา จนวันหนึ่งเมื่อผมอายุประมาณ16นะครับผมก็รู้เรื่องราวความหมายของคริสต์มาส มากกว่าเพียงแค่ของขวัญและงานรื่นเริงนั่นคือความหมายของชีวิตและความสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตของผม และค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับทั้งท่านที่มาวันแรกท่านที่ยังไม่รู้จักกับองค์พระเยซูเป็นงานส่วนตัวหรือพี่น้องคริสเตียนที่มาฉลองงานคริสต์มาสนี้หรือท่านที่ชมทางออนไลน์ก็ตามนะครับ วันนี้ให้เรามายืนยันในความ สุขชิ้นนี้ด้วยกันว่าองค์พระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรา พี่น้องครับในพระคัมภีร์นะครับในยอห์น บทที่1ข้อที่4เนี่ยพระเยซูได้ทรงกล่าวเอาไว้อย่าง ยอห์นได้กล่าวไว้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ นี่คือข้อความของยอห์นที่ได้ยืนยันถึงของขวัญชิ้นใหญ่มากที่พระเจ้าประทานให้ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้า เป็นแหล่งชีวิต สิ่งที่ไม่มีชีวิตไม่สามารถ มอบชีวิตได้ ในห้องประชุมนี้ถ้าที่ชมทางออนไลน์ไม่มีใครเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ใช่ไหมครับ ไม่มีใครเกิดจาก สิ่งที่ไม่มีชีวิตชีวิตประทานชีวิตข้อนี้ยอห์นยังยืนยันว่าพระเจ้าเป็นแหล่งชีวิต บางทีเราแบกความทุกข์ไว้มหาศาลจนเรารู้สึกว่าเราเหมือนคนไม่มีชีวิตเราเหมือนตายทั้งเป็นทีเดียว แต่ในวันนี้คริสต์มาสนี้พระเจ้าได้ทรงบอกกับเราว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งของชีวิต ท่านสามารถเข้ามาพบชีวิตใหม่ได้ในพระเยซูคริสต์ ท่านสามารถพบชีวิตที่เป็นนิรันดร์ได้ในพระเยซูคริสต์ เวลาเราเกิดมาบนโลกใบนี้นะครับหลายคนฉลองวันเกิดใช่ไหมครับฉลองวันเกิดวันเกิดเรามากขึ้นแล้ว20 21 22 30 40 41 42แต่พี่น้องครับ ในมุมหนึ่งท่านทราบหรือไม่ว่านั่นคือการฉลองการนับถอยหลัง ไปสู่ความตาย เพราะคนเราเกิดมาทันทีนาฬิกาของชีวิตก็นับถอยหลังทันที และไม่มีใครรู้ได้ว่าเวลาชีวิตจะหมดลงตอนไหนด้วยเรานับถอยหลังทุกวันทุกวันทุกวัน มันคล้ายๆกับกิ่งไม้ที่ถูกหักมาจากต้นมันดูเหมือนมีชีวิตแต่มันนับถอยหลังที่มันจะตาย ฉะนั้นคนเราก็เช่นเดียวกันครับเราเกิดมาบนโลกใบนี้เหมือนเรามีชีวิต เหมือนเรากำลังมีชีวิตอยู่แต่ความเป็นจริงเรากำลังนับถอยหลังไปสู่ความตาย แต่วันนี้พระคัมภีร์บอกเราบอกว่าพระเจ้าเป็นแหล่งชีวิต ที่น้องสามารถที่จะเข้ามาหาองค์พระเยซูและรับชีวิต ที่สมบูรณ์แบบผ่านองค์พระเยซูที่ให้กับเราได้ และยอห์นได้กล่าวต่อไปอีกว่าและชีวิตนั้นคือความสว่าง ของมนุษย์ข้อ5พูดบอกว่าความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ พี่น้องที่เป็นสมาชิกที่นี่นะครับเราอ่านข้อนี้มาหลายรอบมากตลอด 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมา ความสว่างส่องเข้ามาในความมืด ความมืดไม่สามารถเอาชนะความสว่างได้พระเจ้าทรงเป็นแหล่งชีวิตชีวิตคือความสว่างความสว่างส่องมาในความมืดความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้ถ้าอ่านทั้งสองข้อก็พูดจบอย่างง่ายๆว่าพระเจ้า ทรงเป็นความสว่าง และพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราและความมืดความตายความป่วยไข้ปัญหาต่างๆไม่สามารถเอาชนะพระเจ้าที่เข้ามาในชีวิตของเราได้ ยอห์นได้กล่าวพระคัมภีร์สองข้อนี้เพื่อจะบอก กุญแจสำคัญสำหรับมนุษย์เลยก็ว่าได้บอกว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ออกไปจากความมืดมีกุญแจอยู่ดอกเดียวนั่นคือพระเยซูผู้ทรงเสด็จมา สู่ชีวิตของเราพระเยซูผู้ทรงเสด็จมาเป็นชีวิตเป็นความสว่างเป็นผู้ที่เข้ามา และเมื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิตสิ่งต่างๆก็ ออกไปสิ่งร้ายๆก็ออกไป เหมือนท่านมีแก้วน้ำอยู่ใบหนึ่งในนั้นมีของขุ่นมัวอยู่มากมายอยู่เต็มแก้ว มีฝุ่นมีผงดำๆขุ่นมัวลอยเคว้งคว้างอยู่ในแก้วนี้ เปรียบเหมือนกับจิตใจของท่านชีวิตของท่านมีเรื่องไม่ดีไม่ดีมากมาย ที่เกิดขึ้นวันแล้ววันเล่าเรื่องที่ไม่ดีไหลเวียนเข้ามาอยู่ในแก้วใบนี้ตลอดเวลามันขุ่นมัวอยู่นี้ตลอดเวลา และมีอยู่วันหนึ่งมีผู้หนึ่งเติมน้ำสะอาดลงมาในแก้วเติมลงมาเติมลงมาน้ำสะอาดก็เข้ามาแทนที่และขับไล่น้ำเสียออกไปจนหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือสิ่งไม่ดีอยู่ในชีวิต ข้อนี้จึงยืนยันกับเราว่าพระเจ้าเป็นแหล่งชีวิต พระองค์ทรงเป็นที่เดียวที่จะมอบชีวิตที่แท้จริงให้กับเราทุกคนได้ และชีวิตนั้นเป็นความสว่างเมื่อเปิดไฟความมืดก็หายไปไม่มีเราคงไม่เห็นว่ามีบรรยากาศการแข่งกันนะครับความมืดพยายามจะแข่งความสว่างเข้าไปไม่มีเลย เมื่อความสว่างส่องปั๊บ ความมืดหายหมดเลยเมื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิต สิ่งเก่าๆก็หายไปหมดสิ่งไม่ดีหายไปหมด ดีใจไหมครับ พี่น้องคริสเตียนที่มีพระเยซูอยู่ในชีวิตแล้วรักษาเอาไว้รักษาความสว่างนี้ไว้ ท่านที่มาที่นี่และยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ ถ้าท่านอยากจะรู้จักกับความสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตอยากรู้จักกับแหล่งของชีวิตผู้ประทานชีวิตให้กับท่านได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ในยอห์นบทที่10ข้อที่10นะครับพระคัมภีร์บอกว่า ขโมยนั้นมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและได้อย่างครบบริบูรณ์ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระเยซูได้เปรียบเทียบบุคคลสองด้าน บุคคลหนึ่งพระเยซูเปรียบเทียบคือขโมย พระองค์ว่าขโมยมาเพื่อจะลัก เพื่อจะฆ่าเพื่อจะทำลาย แล้วพระองค์ทรงเปรียบเทียบว่าเราก็คือตัวพระองค์เองเรามาเพื่อจะให้ชีวิต และให้อย่างครบบริบูรณ์ พระเยซูกำลังพูดถึงเหล่าบรรดาฟาริสีนักการศาสนา นักธรรมาจารย์ที่พยายามจะยัดเยียดหลักธรรมศาสนาให้กับคนในเวลานั้นบอกว่าทำตามสิทำตามสิทำแบบนี้สิทำแบบนั้นสิอย่าทำอย่างโน้นอย่าทำอย่างนี้พยายามจะยัดให้ยัดเยียดให้แล้วคนที่รับก็รู้สึกว่าโอ้ใครจะไปทำได้ แบกไว้แบกไว้ก็ตายอย่างเดียว และพยายามที่จะบอกว่าอย่าไปหาพระเยซูเลยทำตามกฎนี้ดีกว่าทำตามแบบนี้ดีกว่าอยู่อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปหาพระเยซูพระเยซูจึงเปรียบเทียบคนเหล่านี้เป็นเหมือนอย่างขโมยเพราะเขาทำให้คนมีแต่จะตายคนมีแต่จะเหนื่อยมีแต่จะล้าแล้วก็ไม่มีทางออกของชีวิต และนี่คือแบบเป็นแบบเดียวกับมารเลยนะครับเป็นเหมือนกับมารซาตานที่พยายามจะมาหลอกล่อคนในโลกใบนี้บอกพยายามดิ้นรนหาสิอยากมีความสุขเหรอหาเงินสิหาชื่อเสียงเกียรติยศหานู่นหานั่นมาเติมในชีวิตสิ พยายามไปหาหลักธรรมต่างๆมาเติมดูหามาหามาแบกเข้าแบกเข้าแบกเข้า สุดท้ายก็เหนื่อยแล้วก็ต้อง หมดแรง ไม่มี ชีวิตจริงๆแต่พระเยซูทรงบอกในท่อนหลัง และนี่คือคำที่พระเยซูต้องการจะบอกกับท่านทุกคน พระเยซูขึ้นบอกว่าเรามาเพื่อจะให้ชีวิต พระเยซูไม่ใช่บอกว่าเราให้คัมภีร์มา พระเยซูไม่ได้พูดว่าเราส่งหลักการมาให้พระเยซูไม่ได้บอกว่าเราชี้ทางให้แล้วไม่พระเยซูบอกว่าเรามา จะหาศาสนาไหนในโลกครับที่ มนุษย์ ไม่ต้องพยายามทำกระเสือกกระสนเพื่อจะได้ ไปสวรรค์แต่เจ้าของมาหาเองเลย เจ้าของมาหาถึงบ้านเลย มีไหมครับ มีในทางพระเยซูเท่านั้น พระเยซูคริสต์บอกพระองค์เสด็จมา เรารับรู้อยู่แล้วว่าวันคริสต์มาสวันที่25ธันวาคม ซึ่งจริงๆตามประวัติศาสตร์พระเยซูไม่ได้เกิด25ธันวา แต่มีการจัดวันนี้เพื่อจะฉลองวันเกิดพระเยซูพระเยซูเกิดประมาณใดประมาณหนึ่งในช่วงเวลาในปีนั้นๆนะครับ แต่เรารู้แน่ๆคือพระเยซูประสูติ พระเยซูประสูติตามคำพยากรณ์ที่มีอยู่หลายร้อยประการ ที่มันมีมาในอดีตนับพันปีว่าพระเยซูจะประสูติที่นั่นที่นี่วิธีการนี้และในเมืองนี้ และพระเยซูเสด็จมาเพื่อที่จะไปถึงกางเขนความมรณา พี่น้องครับพระเยซูถึงขึ้นต้นประโยคแรกเลยว่าเรามาเพื่อจะให้ชีวิตพระเยซูมาเพื่อท่าน บอกคนข้างๆไหมพระเยซูมาเพื่อคุณ ผมยังจำวันแรกที่ผมต้อนรับพระเยซูคริสต์ได้นะครับว่า ผมจำได้เลยว่าผมได้ฟังเรื่องราวของพระเยซูมานานแล้วที่ผมบอกคือผมจบโรงเรียนคาทอลิก ผมฟังเรื่องพระเยซูมาเนี่ยเรียกว่าจะท่องได้แล้วฮะว่าเป็นเรื่องราวอะไรบ้าง แต่ผมไม่เคยรู้จักกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวเลยแม้ผมจะรู้เกี่ยวกับพระเยซูมากมายเรียนวิชาประวัติศาสตร์ฟังคำสอนอะไรหลายอย่างเรารู้เกี่ยวกับพระเยซูมากมายจากตำราจากแบบเรียน จากหนังสือจากสื่อแต่เราไม่เคยรู้จักกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวจริงๆ รู้สึกเหมือนเป็นพระที่อยู่ห่างไกลและไม่เกี่ยวกับเราเลย เคยรู้สึกอย่างนี้ไหมครับผมเคยฟังเรื่องพระเยซูจากเพื่อนคนแรกเลยนะครับในชีวิตผมตอนม.4 เนี่ย แล้วผมบอกเพื่อนเลยว่า เฮ้ยมันไม่รู้สึกมันไม่เกี่ยวกับเราเลยว่ะ ถ้านี่นายฟังพูดมาไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย พอเขาเล่าอะไรเขายังเล่าไม่จบเรื่องแต่ผมหิวข้าวซะก่อนผมก็เลยบอกว่าโทษทีนะขอไปกินข้าวก่อนแต่ผมรู้แล้วว่าเพื่อนคนนี้มีบางอย่างที่รักผมแน่ๆถึงได้มาทนเล่าให้ฟังทั้งที่ผมไม่ค่อยอยากจะฟังตอนนั้น แต่ผมรู้สึกเลยว่า มีบางอย่างที่มากกว่าแค่ตำราที่เราเรียนแฮะ และเมื่อถึงวันหนึ่ง ผมฟังเรื่องราวพระเยซูอีกครั้งหนึ่งจากพี่ชายแล้วก็จากพี่อีกคนหนึ่งที่อยู่ที่โบสถ์ แล้วทันทีที่ผมอธิษฐาน ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเนี่ย ผมสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องราวของ ตำราศาสนาที่ผมเคยเรียนมาละ มันเป็นเรื่องระหว่างบุคคลละที่ผมเปิดใจแล้วก็ให้คนนี้ ที่ยืนอยู่หน้าบ้านผมเนี่ยยืนเคาะอยู่หน้าบ้านมาหลายปีเนี่ยได้เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันเรารู้จักกันเป็นเหมือนเพื่อนเป็นคนที่รู้จักกันจริงๆฉะนั้นพี่น้องครับ พระคัมภีร์ท่านนี้บอกว่าเรามา ในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันครับพระเยซูทรงเสด็จมาที่รางหญ้า ไม่ได้เพื่อ คนยิวเวลานั้นเท่านั้นแต่เพื่อเราทุกคนเวลานี้ด้วย เพื่อคุณเพื่อท่านเพื่อผม เพื่อเพื่อนของท่านเพื่อครอบครัวของท่านด้วยพระเยซูเสด็จมา แล้วข้อนี้พูดต่อว่าเรามาเพื่อจะ ให้ชีวิต พระเยซูไม่ได้มาเพื่อจะให้ เลขเด็ดพระเยซูไม่ได้มาเพื่อจะให้หวยให้ใบ้ให้ อะไรที่มันเป็นเพียงแค่วัตถุสิ่งของภายนอก แน่นอนเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าหลายคนมีคำพยานพี่น้องคริสเตียนมีคำพยานมากมายว่าเมื่อรู้จักกับพระเจ้าหลายอย่างดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่พระเยซูมามอบให้ในค่ำคืนนี้ พระคัมภีร์ว่าเรามาเพื่อที่เขาจะได้ชีวิต พระเยซูมาหาท่านเพื่อท่านจะได้ชีวิตใหม่ ได้ชีวิตจากความตายไปสู่ชีวิตจากกิ่งไม้ที่หักลงมาแล้วมันรอวันเหี่ยวแห้งท่านเหมือนถูกย้อนเวลากลับไปต่อใหม่กับต้นไม้แล้วก็เกิดการหล่อเลี้ยงบังเกิดชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และพี่น้องครับข้อนี้จบอย่างสวยงามบอกว่า พระเยซูตรัสว่าเรามาเพื่อเขาจะได้ชีวิตและได้อย่าง ครบบริบูรณ์ ในค่ำคืนนี้พระเจ้าทรงเสด็จมาบนโลกใบนี้ พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิดเพื่อที่เราจะได้รับแสงสว่างความสว่างคือชีวิตเราจะได้ชีวิต และพระองค์ทรงสัญญาว่า เราจะได้อย่างครบบริบูรณ์ ครบบริบูรณ์แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าสมบูรณ์แบบใช่ไหม พระเยซูมาให้ชีวิตกับเราทุกคนไม่ใช่เพียงแค่บนโลกใบนี้ พระองค์ทรงประทานการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างมากในชีวิตบนโลกใบนี้ พระองค์ทรงให้ครอบครัวใหม่กับเราพระองค์ทรงให้เรามีการงานที่ดีขึ้นพระองค์ทรงให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นพระองค์ทรงให้เรามีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้นพระองค์ทรงอวยพรการเรียนการงานมีมากมายที่พระองค์จะให้ชีวิตที่ดีขึ้นกับเราในโลกใบนี้ แต่พระเยซูทรงสัญญาในตอนท้ายว่าให้อย่างครบบริบูรณ์ นั่นคือบริบูรณ์อยู่บนสวรรค์ด้วย ไม่เพียงแค่ดีบนโลกแต่ดีจนไปถึงนิรันดรเลยจนเมื่อเราจากโลกนี้ไปจิตวิญญาณของท่านจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าบนเมืองสวรรค์มีความสุขตลอดไปนี่คือคำสัญญาของพระเยซูคริสต์ที่ให้กับเราในค่ำคืนนี้ ว่าพระองค์ทรงเสด็จมาพระองค์ทรงเป็นแสงสว่างพระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและพระองค์ทรงเข้ามาในชีวิตของท่านเพื่อท่านจะมีชีวิตใหม่ และได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ด้วยดีใจไหมครับ ดังนั้นคริสต์มาสวันนี้ อยากให้เราได้ลอง เปิดใจของเรานะครับ ท่านที่มาที่นี่ มาร่วมงานนี้ ท่านอาจจะยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ ถ้าอยู่ห้องประชุมนี้นะครับ ผมอยากจะหนุนใจและอยากจะเชิญชวนว่าลองเปิดใจดู ว่าค่ำคืนนี้น่าจะมีสิ่งพิเศษเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน เหมือนที่ผมเองก็รู้จักกับพระเจ้ามาเปิดใจให้พระเยซูมา33 ปี น่าจะมากเพียงพอจะยืนยันได้ว่าเรื่องราวพระเจ้าไม่ใช่เรื่องหลอกลวง คนข้างๆเพื่อนท่านที่ชวนท่านมาก็คงจะเป็นข้อยืนยันอีกข้อหนึ่งว่าเรื่องพระเจ้าเป็นเรื่องที่ดี เหมือนอย่างที่คำพยานที่เราดูใน VTR ว่าเป็นกำไรของชีวิต ถ้าวันนี้เราเปิดใจเชิญต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นเพื่อนของท่าน ทุกอย่างจะมีแต่กำไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และพี่น้องคริสเตียนที่มาในค่ำคืนนี้ครับเรามาฉลองวันคริสต์มาสในปีนี้ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง หลายคนอาจจะฉลองมาแล้วหลายต่อหลายปีตลอดชีวิตคริสเตียนแต่ในคืนนี้ขอให้เป็นอีกคืนหนึ่งครับ ที่เราได้ทบทวนความหมายอันแท้จริงของวันคริสต์มาส ว่าพระเยซูต้องการจะให้อะไรกับเรากันแน่ พระองค์ต้องการให้เราฉลองคริสต์มาสด้วยความเข้าใจแบบไหนกันแน่ คืนนี้ครับให้เราได้มาขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน ได้มาขอบคุณพระเจ้าได้มาระลึกถึง ชีวิตที่พระองค์ทรงมอบให้ พระเยซูไม่ได้ให้ของขวัญกับเราเพียงแค่ทรัพย์สินของเงินทองแต่พระองค์ทรงให้ชีวิตของพระองค์เลย พระองค์ทรงตายบนไม้กางเขน เพื่อจะไถ่บาปแทนเราทุกคน และพระองค์ทรงฟื้นจากความตายขึ้นมา เพื่อจะบอกว่าชัยชนะเป็นของท่านด้วยเมื่อท่านต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคำเทศนาของเรา หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคำเทศนานี้จะสามารถเป็นพระพรช่วยให้ท่านได้รับกำลังใจ ความหวัง และได้รับหลักการจากพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นจริงเสมอ สำหรับท่านที่ปรารถนารู้จักพระเจ้า ท่านสามารถติดต่อเข้ามาที่คริสตจักรของเรา หรือคริสตจักรที่อยู่ใกล้บ้านท่าน เพื่อเข้าร่วมนมัสการ และศึกษาเรื่องพระเจ้ามากขึ้น พี่น้องคริสเตียนเรายินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับ สำหรับพี่น้องคริสเตียน ขอพระเจ้าอวยพรท่านให้บริบูรณ์ด้วยพระพร และมีกำลังในการดำเนินชีวิต เพื่อเราจะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้า และเสริมสร้างคริสตจักรท้องถิ่นทุกแห่งในประเทศไทย ให้เข้มแข็งและเติบโต ขอพระเจ้าอวยพรครับ